กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ เดี๋ยวล่าสุดผมตัวเกมเนี่ยก็ได้เป็นการอัปเดตในส่วนตัวกล่องใหม่ล่าสุดเข้ามา ซึ่งเป็นกล่องที่พี่ลิงรอคอยมากๆเลยผม กับกล่อง Cosmic Silverblack หรือเกิดพูดง่ายผมเป็นกล่องลิงอวกาศนั่นเอง แน่นอนว่าช่องพี่ลิงเนี่ยก็เป็นช่องลิงอยู่แล้วผมมีกล่องลิงอวกาศมาขนาดนี้ ยังไงเนี่ยมันก็ต้องเปิดหาแน่นอนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะมาเปิดหาเจ้ากล่องอันนี้กัน ต้องเรียกได้ว่าเป็นการตอบรับกับโหมดซอมบี้ในโหมดของ Battle Royale เลยก็ได้นะ ก็เดี๋ยวจะมีโอกาสจะได้ใช้ตัวละครตัวนี้เนี่ยไปเล่นกันในโหมดซอมบี้ในโหมด Battle Royale นะ และก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งครับผมตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะมีเสียงเฉพาะด้วยนะ ก็คือจะมีเสียงที่เป็นลิงครับผม ก็เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวพี่ลิงจะให้ดูตอนที่เล่นตัวละครตัวนี้ให้กันนะในกรณีที่เปิดได้นะมาดูในส่วนของที่อยู่ในกล่องกันบ้างครับผมแน่นอนว่าก็เป็นตัวละครลิงตัวใหม่กับ Cosmic Silverback ปืน Arctic ห้าสิบ นะผมที่เป็น skin ตัวใหม่ระดับ Epic เออ skin Arctic นี้ก็เท่ดีผมดูไปดูมาเนี่ยคล้ายๆกับพวกปืนตระกูล เอ อาร์ หรือว่าปืนกลเลยนะ ก็ใครชอบปืน Arctic ครับผม skin นี้ก็เป็นอีกอย่างที่ skin ที่น่าจับจองนะ ต่อมาเป็น เอช เจ สิบแปด skin Gold แล้วก็ระเบิดแฟลชหรือว่าแบบระเบิด slow เนี่ยที่เป็น Gold ครับผมแล้วก็ตามด้วยในส่วนตัวกระเป๋า ที่เป็นถังออกซิเจนเอออันนี้ก็ค่อนข้างแปลกดีผมเป็นกระเป๋ารูปแบบใหม่นะ ตามด้วยตัวโดดร่มสีทอง ตัวร่อนสีทอง ชามนักบินอวกาศ เอออันนี้ก็ดูน่ารักดีผม สเปรย์ลิงสุดดุอืม ในส่วนของระดับ rare ผมที่น่าสนใจก็น่าจะมีประมาณ สอง อย่างครับผม อย่างแรกเนี่ยก็เป็นท่าเต้นครับผมกับ Monkey Dance อันนี้ก็น่าดีนะ ใส่คู่กับตัวละครตัวนี้เนี่ยค่อนข้างเหมาะ แล้วก็ตามด้วยอีกชิ้นนึงครับผมก็จะเป็นตัว Calling Card ลิงอวกาศ แต่ก็คร่าวๆประมาณนี้ผมในส่วนของรางวัลที่น่าสนใจนะ ไปได้เวลามาเปิดหากันแล้วผม แต่ก่อนที่เราจะเปิดหาเนี่ยพี่ลิงอยากให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยลองเดาดูว่าพี่ลิงเนี่ยจะเปิดได้ตัวละครลิงครับผมตอนประมาณกล่องที่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นให้เวลา ห้า วินาทีคอมเมนต์กันก่อนที่จะมาดูคลิปนี้ต่อนะ ก็นับถอยหลัง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ โอเค มาคราวนี้เรามาเริ่มเปิดกันเลย มาเริ่มกันกับ สิบ กล่องแรกครับผมมีระบบการันตีแน่นอน หนึ่ง ชิ้นครับผมระดับ Epic ไป สิบ กล่องแบบ Easy Easy ไปตัวละครลิงเนี่ยต้องปรากฏมามา เอ้ย โอ้ ทุกคน โอ้โห บอกเลยว่า Easy จริงๆครับผมดวงมันมา สิบ กล่องแรกตัวละครปรากฏทันที <laughs> โอ้โห บอกเลยว่าคลิปนี้ครับผม เป็นหนึ่งคลิปที่เราเนี่ยใช้ ซี พี ในการเปิดน้อยมาก แล้วก็พี่ลิงเนี่ยก็ <laughs> ดวงดีจัดๆโหบอกเลยว่าไม่แปลกนะ ช่องลิงเนี่ยยังไงมันต้องได้ลิงอยู่แล้วแหละครับผมง่ายๆ easy easy สิบกล่องเท่านั้นนะผมบอกเลยว่าจบ จริงๆสิบกล่องจบเลยของชิ้นอื่นถึงแม้ว่าจะอยากได้แต่ไม่เอาดีกว่าเพราะว่าเราอยากได้ตัวละครลิงเป็นหลักนะก็ได้มาได้ผมมีใครเดาถูกกันบ้างหรือเปล่าครับผมว่าเปิดเพียงแค่สิบกล่องเท่านั้นถ้าเดาถูกก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนั่นเองนะก็ไปดู gameplay ในการเล่นตัวละครตัวนี้กันดีกว่านะ แต่ก่อนอื่นนะผมในเมื่อ ซี พี เนี่ยมันได้ก่อนที่เราจะคาดหวังไว้ผมเดี๋ยวพี่ลิงจะขอเปิดกล่องอีกกล่องหนึ่งแล้วกันนะเพื่อเอาระบบการันตีเหมือนกันผมกับกล่องที่เป็นพาหนะ skin รูปแบบใหม่ก็จะมีในส่วนตัว skin ที่เป็นรถถังแบบใหม่โคตรเท่ดำทองครับผม ตามด้วยส่วนตัวรถ อาร์ วี สีดำทองโคตรเท่ตามด้วยเฮลิคอปเตอร์ดำทองโคตรเท่และตามด้วยมอเตอร์ไซค์ผมโคตรเท่ที่เห็นเขาบอกกันว่าจะมีเสียงแตรแบบใหม่ด้วย เพราะฉะนั้นผมกล่องนี้เนี่ยการันตี ยี่สิบ อันได้หนึ่งชิ้นระดับ epic พี่ลิงก็จะมาลองเปิดกันว่า epic หนึ่งอันการันตีเนี่ยจะได้เป็นชิ้นไหนหรืออาจจะได้ครบสามชิ้นสี่ชิ้นเลยก็ได้ก็มาลุ้นกันดีกว่าสักนิดหนึ่งนะได้เวลาเปิดกันแล้วผมแน่นอนว่ากล่องที่พี่ลิงอยากได้ที่สุดในสี่ชิ้นนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นตัวเฮลิคอปเตอร์หรืออาจจะเป็นพวกมอไซค์แล้วกันนะเพราะว่ามันเป็นของที่ค่อนข้างน่าจะใช้บ่อยสิบกล่องแรก โผล่มาหนึ่งชิ้นสิบกล่องสิบกล่องสิบกล่องมาแล้วหนึ่งชิ้นอ้าวเอาแล้วครับผม สิบกล่องแรกมอเตอร์ไซค์แตก เราแตกแล้วหนึ่งชิ้นครับผมตอนนี้เหลืออีกครั้งหนึ่งจะเป็นการการันตีอีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยขอเป็นเฮลิคอปเตอร์แล้วกันนะ ถ้าเป็นเฮลิคอปเตอร์นี่จะ perfect มากสองชิ้นหลักๆที่ได้ใช้บ่อยมากๆกล่องการันตีครับผมกล่องที่ยี่สิบ เฮลิคอปเตอร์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 เฮลิคอปเฮลิเฮลิคอปเตอร์อีกแล้วครับผมโอ้โหบอกเลยว่าอ่าตั้งแต่เปิด lucky draw ครั้งล่าสุดนี้มาผมนี่ดวงขึ้นจัดๆ <laughs> ได้สองอย่างที่อยากได้เลยผมโหเรียกได้ว่าคุ้มมาก หนึ่งพัน ซี พี ผมได้ของสองชิ้นแล้วก็ตัวละครอีกประมาณเจ็ดร้อยกว่า ซี พี หน่อยๆได้หนึ่งตัวเรียกได้ว่าใครที่ดวงดีผมบอกเลยว่าลองกดเล่นดูก็ได้นะเผื่อโชคดีจะออกแบบพี่ลิงนั่นเองนะ เอาล่ะแล้วคราวนี้ผมเริ่มมาดูในส่วนตัวรูปลักษณ์ของตัวละครของเรากันบ้างดีกว่าผม เรียกได้ว่า ถึงแม้ว่าตัวละครของเราเนี่ยน้องจะอ้วนนิดนึงครับผมแต่ความเท่นี่เอาไปเลยเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือดูท่าแอนิเมชันแล้วเนี่ยมันก็ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับคนที่ชอบแบบพี่ลิงนั่นเองเนาะก็ง่ายประมาณนี้ผมใครที่อยากจะเปิดหาเนี่ยก็ขอให้โชคดีผมในการเปิดหาตัวละครตัวนี้หรือว่าเปิดหาอย่างอื่นนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นผมในเมื่อเราได้ตัวละครมาแล้วผมแล้วก็ไปลุยกันสักนิดหนึ่งนะ ไปไปไปรุยรุยรุยครับผมเราก็ยังอยู่กับด่านทีมฮาโลวีนอยู่เหมือนเดิมเพราะวันนี้เนี่ยก็เป็นวันฮาโลวีนนะนะแต่ตอนที่เราเนี่ยทำคลิปนะ โอ้มาปุ๊บก็แตกหนึ่งไปเลยครับอุ้ยยิงทะลุรถ ยิงแม่นมากแม่นเกินเมื่อกี้นี่อยู่หลังรถยิงทะลุรถตายอ่ะคือแบบโอ้โหโหสุดยอด นะผมในเมื่อเราเล่น เอ็ม สี่ เนี่ยเราก็จะไปเล่นแบบกึ่งกึ่งแคมป์กันนิดนึงโอ้โหเพื่อนดันโหดมากโอ้โหคิวกันไปเจ็ดแล้ว รีบคิวกันไปไหนเนี่ยไม่แบ่งกันบ้างเลย คนอื่นนะผมวิ่งโบกกันอย่างเร็วเลย ไม่รอกันเลยว่าเราแคมป์กันอยู่ตรงไหน อันนี้ไม่น่ามีผมน่าจะมีด้านนี้มากกว่า โอ้โห จุดแดงๆ จุดแดงๆ ดูยากมาก แตกไปหนึ่ง แตกไปสองไหม ไม่สองครับผม อีกฝั่งเขาหนีไปได้ สิบสองแล้ว รีบคิวมาก หิวกันไปไหนเนี่ย <laughs> ไม่ได้วิ่งบวกเลยครับผม ก็เลยไม่ค่อยได้ค่า อ้าว หัวแตกไปดิครับ งงๆไปเสงงๆไปเส วิ่งมาด้านหน้าน่าจะเจอหนึ่งคนแน่นอน จ๊ะเอ๋ เจอไหม ไม่เจอครับผม แปลว่าเราต้องกระโดดขึ้นมา ตุ๊บ อื้อหือ เพื่อนแย่ง last shot สวยงามมากเพื่อน แย่ง last shot อืม สองคน สองคนไหม สองคนไหม อือหือ มีคนอยู่ด้านนู้น ลูกกระสุนหมด โอ้โห หมดพอดีแม็ก เป๊ะๆเลย ดีนะใส่เพิ่ม magazine มาผม ไม่งั้นนี่อาจจะแตกได้ ยิงมา สแกนหนึ่งกับสแกนสอง ยังไงเนี่ย ด้านซ้ายน่าจะมีคนนึง แต่เพื่อนวิ่งบวกไปแล้ว ด้านขวา ปึ๊บแตกไปอีกหนึ่งครับ สวยงาม ปล่อยของเล่นไปนิดนึงครับผม ตามหาศัตรูที่อยู่ใกล้ๆที่สุด วิ่งมา เข้าบ้านไหม น่าจะอยู่ตรงนี้ วิ่งกระซวกปุ๊บ เห็นจ๊ะเอ๋ ตึ๊ดๆๆๆ ปาดหน้าบินไปอีกหนึ่งเค้ก เอาวิ่งมาวิ่งมา ไม่ดูทาง ไม่ดูทาง เอาวิ่งมา ไม่ดูซ้าย ไม่ดูซ้าย มัวแต่ดูขวา ได้ป้อมปืนมาหนึ่งอันแล้วผม อุ้ยอุ้ยมีคนนึง หน้ารถ หน้ารถไหม หน้ารถไหม จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
Uh-oh.
เราเห็นก่อนนะจ๊ะนายจ๋า เสร็จไปหนึ่งครับผม ตอนนี้นี่คือแบบ โอ้ ชิวๆครับผม สบายๆ ตั้งป้อมทิ้งไว้เลย เผื่อเขาเดินมา ตรงนู้นปลอดภัย เอ้ย เมื่อกี้ป้อมยิงแวบๆ ป้อมยิงแวบๆ เหมือนจะมีคนเดินผ่าน วิ่งไปวิ่งไปอีก ห้าคิวสุดท้าย จะทันไหม เพื่อนอย่าแย่งรัด เช็คขวาก่อน ขวาไม่น่ามี โอเค วิ่งมาซ้าย อ้าว เซนที่กันเก็บได้ สวยงาม แล้วก็คนสุดท้าย คนสุดท้าย โผล่หน้ามา หันหน้ามา ทันไหม เอา เอา หันหน้า เอา งงงงงงงกันก็เรียบร้อย ก็คร่าวๆประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวตัวละครตัวลิงครับผม ก็เรียกว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่เท่มาก ใครที่อยากได้เนี่ยก็สามารถเปิดหากันได้นั่นเองเนอะ และสำหรับใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมกับผมก็ไปแล้ว ปิ๊บ